สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาที่บูธของ APEX DYNAMICS Thailand นะครับในงาน Automation Expo 2022 ครับปีนี้เองเรามีสินค้าใหม่ๆเข้ามานำเสนอนะครับก็จะเป็นตัวเกียร์ GL Series GL Series นี่เป็นเกียร์ที่ใช้กับงาน AGV โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่ง เราเองเนี่ยก็ได้ดีลกับ dealer ของทาง APEX เนี่ยให้เตรียมตัว DC Servo เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะได้มา 2 แบรนด์ด้วยกันครับก็มาเยี่ยมชมกันในงานได้ และในส่วนของตัว 7 Axis Robot นะครับ ซึ่งเราได้เตรียมมาโชว์ในงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราประกอบขึ้นมานะครับ ก็คือการใช้ Rack and Pinion ว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะครับ ติดตั้งอย่างไรนะครับ เอามาให้ดูกันในงานนี้นะครับ ซึ่งในงานนี้เรายืม robot มานะครับจาก dealer ของเรานะครับ เพื่อที่จะได้เอามาโชว์กันให้เต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ในแอปพลิเคชันนี้เราจำลองว่าเป็นการ ใช้ robot ในการหยิบชิ้นงานจาก space ที่ 1 ไป space ที่ 2 นะครับ ครับก็ใช้ robot ในการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งในแบบจำลองเนี้อาจจะเห็นว่า robot เนี่ยมันเคลื่อนที่สั้นๆนะครับ ชุดจำลองของเรามันยาวแค่เมตรเดียว แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วท่านอาจจะใช้ ยาวมากถึง 20 เมตรก็ได้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะรองรับการเคลื่อนที่ลักษณะนั้นได้เลยสำหรับตัวรั้วนะครับ ตัวรั้วเป็นของ TOAC นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะเข้าใจว่าการที่เราติดตั้งรั้วเนี่ยเป็นการล้อม robot ไว้ เพื่อไม่ให้ robot มาทำร้ายเรานะครับ ในทางกลับกันเอง ตัวรั้วเองเนี่ยก็จะป้องกันไม่ให้เราเข้าไปรบกวนการทำงานของ robot แล้วก็ไม่เข้าไปวุ่นวายกับกระบวนการผลิตของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้งรั้วเนี่ยมูลค่าในการติดตั้งอาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมมั่นใจเหลือเกินว่ามันจะคุ้มค่ากับการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ และไม่ให้มนุษย์เข้าไปรบกวนกระบวนการผลิตของท่านทำให้ลายการผลิตของท่านไม่หยุดชะงักนะครับ ซึ่งจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนในการติดตั้งรั้วสำเร็จรูปของ TOAC ครับ และในวันนี้เองนะครับ APEX ได้ผ่าเกียร์ออกมาให้ดูเลยครับว่าโครงสร้างเกียร์ภายในเกียร์เป็นยังไงนะครับ ก็ในเกียร์ตัวนี้จะประกอบด้วยโครงสร้างอัตราทด2ชั้นนะครับอันนี้คือชุดที่ 1 นี่ชุดที่ 2 นะครับ ก็ผ่าเข้ามาแล้วจุดเด่นสำคัญของ APEX ก็คือสามารถใช้กับ servo ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกขนาดนะครับ เพียงท่านบอกรุ่นที่ท่านใช้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนอะแดปเตอร์ตรงชิ้นสีดำตรงนี้นะครับ ให้เป็นไปตาม servo ของท่านที่ท่านต้องการได้เลยครับผม อีกอันนึงครับก็คือตัว Rack and Pinion ตัว Rack and Pinion เนี่ยในปีนี้เองเราพยายามที่จะทำให้ต้นทุนสินค้าเนี่ยลดลงไปนะครับ ในการนำเข้ามาล็อตใหญ่นะครับ เพื่อที่ให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่ประหยัดมากขึ้นนะครับหวังว่าผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยที่ใช้งาน rack pinion อยู่นะครับ ก็จะให้ความสนใจนะครับ ลองสั่งเข้ามา ซึ่งในงานนี้เองเราก็มีโปรโมชั่นที่พร้อมสนับสนุนให้ทุกท่านได้ราคาที่ประหยัดมากยิ่งขึ้นครับผม